สวัสดีค่ะ นักร้องหนุ่มแจ้งข่าวสุดเศร้า คุณพ่อเสียชีวิตกระทันหัน เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ต้นสังกัดของจอนจินได้เผยว่า ชาลีปาร์ค พ่อของจุนจิน เสียชีวิตเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน ตามรายงานยังได้ระบุว่าศพของชาลีปาร์คนั้นอยู่ที่ห้องฝังศพ จะตั้งอยู่ที่ห้องฝังศพของโรงพยาบาล อันยางเมโทรฮอสพิทอล และขบวนแห่ศพจะมีขึ้นในวันที่ 9 พฤศจิกายน ชาลีปาร์คเกิดในปี 1955 โดยได้เปิดตัวละครเพลงครั้งแรกในฐานะนักแซกโซโฟนบนเวทีกองทัพสหรัฐที่ 8 ในปี 1979 และยังทำงานเป็นนักร้องด้วยการปล่อยเพลง Casanova Love ในปี 2004 ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อจุนจินและครอบครัวของเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ขอให้ชาลีปาร์คไปสู่สุคติค่ะ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ